ค่ะเราก็จะมาสอนการบันทึกเอกสารนะคะ อันดับแรกคลิกที่แท็บไฟล์นะคะ และเลือก Save ค่ะ คลิกที่คอมพิวเตอร์ คลิกปุ่ม Browse เพื่อเลือก Drive หรือว่าโฟลเดอร์ที่จะบันทึกนะคะ หรือคลิกเลือกตำแหน่งที่เคยใช้ เลือกโฟลเดอร์และตั้งชื่อไฟล์ คลิกเลือกประเภทของไฟล์ที่จะบันทึก และคลิกปุ่ม Save นะคะ ค่ะ การนี่ก็คือการบันทึกเอกสารนะคะ